สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะครับ วันนี้เรามีประเด็นน่าสนใจมาก ๆ จากรายงานการประชุมกนงครั้งล่าสุดเลย คือมีมติเซอร์ไพรส์ตลาดพอสมควรนะครับ ห้า ต่อ สอง เสียง ลดดอกเบี้ยนโยบายลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์เอ่อไม่ใช่แค่ลดครั้งแรกในรอบ สี่ ปีนะ แต่มันเป็นการตัดสินใจนอกรอบด้วย เหมือนมีเรื่องด่วนเข้ามาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ การตัดสินใจนอกกำหนดการแบบนี้มันก็ชี้ชัดเลยนะคะว่ากนงเขามองเห็นความเสี่ยงที่มันเอ่อเร่งด่วนจริง ๆ ซึ่งรายงานการประชุมล่าสุดที่ออกมาเมื่อปลายเดือนเมษาหกแปดเนี่ยก็ระบุค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะว่า หัวใจสำคัญเลยคือเรื่องสงครามการค้าโลก ที่ดูเหมือนว่ามันจะรุนแรงแล้วก็กระทบเศรษฐกิจไทยเราหนักกว่าที่เอ่อที่เคยประเมินกันไว้ตอนแรกมาก ๆ เลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาลงลึกกันตรงนี้เลย ทำไมเรื่องสงครามการค้ามันถึงกลายเป็นปัจจัยที่ หูพลิกการตัดสินใจได้ขนาดนี้ รายงานเขาให้สัญญาณเตือนอะไรไว้บ้างครับ
กันก่อนที่ภาษีใหม่จะเริ่มใช้จริงใช่ไหมคะ
อ๋อครับครับ
แต่แต่สิ่งที่กระทบไปแล้วเต็มๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องความเชื่อมั่นค่ะ ทั้งฝั่งผู้บริโภคเองที่อาจจะเออชะลอการใช้จ่ายลง แล้วก็ฝั่งธุรกิจที่อาจจะลังเลไม่กล้าลงทุนเพิ่มค่ะ
ครับ แล้วมองไปข้างหน้าล่ะครับ ผลกระทบมันจะมันจะแค่ไหนแค่เรื่องตัวเลขส่งออกที่ลดลง หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นครับ
กนงเขามองไกลกว่านั้นนะคะ คือผลกระทบเนี่ยมันจะค่อยๆ ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องผลระยะสั้นๆนะคะ แต่อาจจะไปถึงขั้นเปลี่ยนโครงสร้างการค้าการผลิตของโลกในระยะยาวเลยก็ได้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ มันก็อาจจะหมายถึงประสิทธิภาพโดยรวมของเศรษฐกิจโลกที่มันมันลดลงด้วยนะคะ
โห ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วภาพรวมเศรษฐกิจไทยปี หกแปด ภายใต้ความเสี่ยงที่ว่านี้ กนงเขาประเมินเอ่อไว้อย่างไรบ้างครับ
มีการทำ scenario ไว้อะค่ะ คือมี สอง ภาพนะคะ ถ้าสงครามการค้ามันยืดเยื้อ แต่ภาษีไม่ได้สูงมากนักเนี่ย เศรษฐกิจไทยปี หกแปด ก็อาจจะโตได้สักประมาณ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์แต่แต่ถ้าสถานการณ์มันรุนแรงขึ้น ภาษีสูงขึ้น อันนี้เศรษฐกิจอาจจะโตได้แค่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองค่ะ
โห หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์นี่เอ่อถือว่าน่ากังวลมากเลยนะครับ เทียบกับศักยภาพปกติของเราแล้วคือต่ำไปเยอะเลย และความเสี่ยงหลักๆ ที่มันกดดันตัวเลขคาดการณ์นี้อยู่มันมาจากมาจากช่องทางไหนเป็นพิเศษครับ
หลักๆ เลยมาจากนโยบายการค้าโลกนะคะ ผ่าน สาม ช่องทางใหญ่ ๆ เลยค่ะ หนึ่ง คือกระทบส่งออกไปสหรัฐโดยตรงเลย อันนี้พวกกลุ่มเกษตร เครื่องใช้ไฟฟ้า ยานยนต์ อาจจะโดนก่อนเพื่อน รวมถึงที่ส่งออกผ่าน supply chain ที่มีปลายทางคือสหรัฐด้วยนะคะ
ครับครับ
สอง คือการแข่งขันที่มันจะรุนแรงขึ้น คือสินค้าจากประเทศอื่นที่เขาโดนภาษีเนี่ย ก็อาจจะหันมาตีตลาดเดียวกับเรา หรือทะลักเข้ามาในตลาดบ้านเราแทน อันนี้ก็จะกระทบกลุ่มเครื่องนุ่งห่มเฟอร์นิเจอร์อิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
สาม คือการลงทุนภาคเอกชนที่อาจจะชะงักไปเลยเพราะความไม่แน่นอนมันสูง แล้วก็การบริโภคที่อาจจะซึมลงตามความเชื่อมั่นที่ลดลงค่ะ
เข้าใจครับ
นอกจากผลกระทบโดยตรงจากสงครามการค้าแล้ว มีปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่กนงเขากังวล
มีค่ะ เรื่องจำนวนนักท่องเที่ยวก็เป็นอีกปัจจัยนะคะ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนที่ดูเหมือนจะลดลงชัดเจนเลยในไตรมาสแรก อาจจะมาจากหลายสาเหตุนะคะ ทั้งเรื่องความกังวลด้านความปลอดภัย พฤติกรรมนักท่องเที่ยวที่เปลี่ยนไป หรืออาจจะนโยบายของจีนเอง
ครับ
บวกกับเศรษฐกิจโลกที่มันชะลอตัวลงด้วย ก็อาจจะทำให้การฟื้นตัวของท่องเที่ยวโดยรวม อาจจะไม่ถึงเป้า สี่สิบ ล้านคนในเร็วๆนี้ แล้วก็เผลอๆอาจจะใช้จ่ายต่อหัวน้อยลงด้วยนะคะ
อืม กระทบหลายทางเลย
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ก็มีปัจจัยเฉพาะของไทยเองอีก เช่น ปัญหาเชิงโครงสร้างในบางอุตสาหกรรม หนี้ครัวเรือนที่ยังสูงอยู่ ข้อจำกัดด้านนโยบายการคลังเอง แล้วก็มีความเสี่ยงด้านเครดิต โดยเฉพาะกลุ่มที่เกี่ยวกับการส่งออก ความผันผวนของค่าเงินบาท รวมถึงล่าสุดกรณีที่ Moody's ปรับแนวโน้มเครดิตไทยเป็นลบ อันนี้ก็อาจจะกระทบต้นทุนการกู้ยืมของทั้งรัฐและเอกชนให้สูงขึ้นได้อีกค่ะ
อ๋อ ครับ เข้าใจเลยครับ คือความเสี่ยงมันมารอบด้านจริง ๆ นะครับ ทีนี้มาดูฝั่งเหตุผลของเสียงข้างมาก ห้า เสียงบ้าง ที่เขาตัดสินใจลดดอกเบี้ยเขาเขามองว่าการลดตอนนี้มันจะช่วยแก้เกมได้ยังไงครับ
ค่ะ กรรมการเสียงส่วนใหญ่ท่านมองว่า เมื่อแนวโน้มเศรษฐกิจมันดูจะโตต่ำกว่าที่คาดไว้ แล้วความเสี่ยงมันก็เพิ่มขึ้นชัดเจน นโยบายการเงินก็ควรจะผ่อนคลายลงตาม การลดดอกเบี้ยตอนนี้ก็เหมือนเป็นการเอ่อเตรียมพร้อมไว้ก่อน ช่วยให้ภาวะการเงินโดยรวมมันไม่ตึงตัวเกินไป เพราะก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันนะคะว่าสถาบันการเงินอาจจะระมัดระวังการปล่อยสินเชื่อมากขึ้น โดยเฉพาะกับกลุ่มที่ที่เปราะบางจากสงครามการค้า
ครับครับ
แล้วมันก็ยังช่วยลดภาระดอกเบี้ยให้ภาคธุรกิจแล้วก็ครัวเรือนได้บ้างไม่มากก็น้อย ที่สำคัญคือท่านมองว่าการลดแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ครั้งนี้ มันยังไม่ได้ไปเพิ่มความเสี่ยงต่อเสถียรภาพระบบการเงินโดยรวมอย่างอย่างมีนัยสำคัญค่ะ
อืม แล้วเสียงส่วนน้อยอีกล่ะครับสองเสียงที่เขายังเห็นว่าเอ่อยังไม่ควรลดตอนเนี้ยเขามีมุมมองต่างออกไปยังไงบ้างครับ
จริง ๆ แล้วนะคะ กรรมการสองท่านนี้ท่านก็เห็นด้วยนะคะว่าทิศทางนโยบายอ่ะควรจะต้องผ่อนคลาย
อ๋อครับ
แต่แต่เนื่องจากสถานการณ์มันยังคือยังไม่แน่นอนสูงมากๆ ท่านก็เลยเห็นว่าควรจะรอไปก่อน คืออยากจะเก็บกระสุนหรือที่เรียกว่า policy space อะค่ะ
ครับครับ
หมายถึงความสามารถที่จะลดดอกเบี้ยได้อีกในอนาคตถ้าจำเป็น ซึ่งเราก็ไม่จำกัดเนอะเก็บไว้ใช้ในจังหวะที่สถานการณ์มันชัดเจนกว่านี้ดีกว่า จะได้เกิดประสิทธิผลสูงสุด ท่านมองว่าเป้าหมายหลักตอนนี้ไม่ควรมุ่งไปที่การกระตุ้นเศรษฐกิจโดยตรง เพราะปัจจัยหลักมันมาจากข้างนอกที่เราคุมไม่ได้ แต่ควรจะเน้นเรื่องเสถียรภาพให้มั่นคง เผื่อเผื่อรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ รวมถึงกรณีที่มันเกิดเหตุการณ์รุนแรงมากๆ หรือที่เรียกว่า tail risk อะค่ะ
น่าสนใจมากครับ แปลว่าจริง ๆ แล้วความเห็นไม่ได้ต่างกันเรื่องทิศทางเลย แต่เป็นเรื่องจังหวะเวลา กับน้ำหนักการใช้นโยบายในภาวะที่มันมันไม่แน่นอนสูงแบบนี้ สุดท้ายครับกนงมีข้อเสนอแนะเชิงนโยบายอื่นๆ อีกไหมครับ นอกเหนือจากการปรับดอกเบี้ย
มีการเน้นย้ำเลยค่ะว่าการจะรับมือผลกระทบจากนโยบายการค้าโลกเนี่ยมันต้องอาศัยการผสมผสานนโยบายหลายด้านนะคะ ไม่ใช่พึ่งแต่นโยบายการเงินอย่างเดียว ต้องมีมาตรการที่เข้าไปแก้ปัญหาให้ตรงจุดมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ ต้องเร่งปฏิรูปเชิงโครงสร้าง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็ช่วยให้ธุรกิจไทยเราปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของเออภูมิทัศน์การค้าโลกที่มันกำลังเปลี่ยนไปค่ะ
ครับ สรุปได้ว่าการลดดอกเบี้ยนอกรอบครั้งนี้ มันสะท้อนความกังวลอย่างมากจริง ๆ ของกนง ต่อพายุสงครามการค้าโลกที่เอ่ออาจจะรุนแรงกว่าที่คิดไว้เยอะ แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยเป็นวงกว้างเลย ทั้งส่งออกลงทุน แล้วก็อาจจะลามไปถึงท่องเที่ยวด้วย โดยมีความเห็นที่ต่างกันอยู่บ้างในเรื่องของจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุด ในการจะใช้เครื่องมือนโยบายการเงิน ที่เราก็มีอยู่อย่างจำกัดนะครับ
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญคือสถานการณ์มันยังผันผวน แล้วก็ไม่แน่นอนสูงมากๆนะคะ การรับมือก็เลยต้องใช้เครื่องมือที่หลากหลาย แล้วก็ต้องมองไปข้างหน้าด้วยเพื่อเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่ง แล้วก็ความสามารถในการปรับตัวของเศรษฐกิจไทยเราในระยะยาวค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่ต้องกลับมาขบคิดกันต่อจริง ๆ นะครับ ในเมื่อภูมิทัศน์เศรษฐกิจและการค้าโลกมันกำลังถูกวาดขึ้นมาใหม่จากนโยบายการค้าเหล่านี้ นอกเหนือจากการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าระยะสั้นแล้วเนี่ยคำถามสำคัญที่เอ่อทั้งภาคธุรกิจทั้งผู้กำหนดนโยบายของไทยเรา อาจจะต้องกลับมาทบทวนกันอย่างจริงจังก็คือ เราต้องปรับเปลี่ยนอะไรในเชิงโครงสร้าง เพื่อจะสร้างความได้เปรียบ แล้วก็ความสามารถในการอยู่รอด ในกติกาใหม่ของโลกนี้ให้ได้ในระยะยาว